โครงการสารานุกรมที่ดินสำหรับประชาชน Encyclopedia of Lands เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างกระบวนการรับรู้ให้กับประชาชนที่กระทรวงมหาดไทยโดยกรมที่ดินได้จัดทำขึ้นในลักษณะคลิปวิดีโอซีรีส์ความยาวเรื่องละ 3-5 นาที
สวัสดีค่ะ กรมที่ดินยุคใหม่ รวดเร็ว โปร่งใส ใส่ใจให้บริการ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับที่ดิน ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส
เป้าหมายมุ่งเน้นสื่อสารทำความเข้าใจความรู้เรื่องที่ดินที่ประชาชนควรรู้ภายใต้แนวคิดที่ว่าหากประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องที่ดินกระบวนการและขั้นตอนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่จะส่งผลให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่มีความโปร่งใสมีมาตรฐานที่ดีขึ้นลดปัญหาข้อร้องเรียนร้องทุกข์เกิดการยอมรับของประชาชนและภาคส่วนต่างๆต่อการดำเนินงานของภาครัฐมากยิ่งขึ้น สารานุกรมที่ดินรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับประชาชนมีหัวข้อองค์ความรู้ที่จะนำเสนอจำนวน 26 หมวด เช่น การออกโฉนดที่ดิน การจัดสรรที่ดิน การรังวัดที่ดิน การซื้อขายที่ดิน รวมองค์ความรู้มากกว่า 160 เรื่อง ยกตัวอย่างเช่น การมอบอำนาจที่ถูกต้องและมีผลบังคับใช้ตามกฎหมายจะต้องทำอย่างไร การขายฝากที่ดินประเด็นที่ประชาชนยังไม่มีความเข้าใจ ช่องทางการชำระเงินค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมกับกรมที่ดิน หรือแม้แต่กฎหมายใหม่อย่างทรัพย์อิงสิทธิ์ในรูปแบบแอนิเมชันเพื่อทำให้ประชาชนเข้าใจได้ง่าย และยังได้ทำการเปิดช่องทางรับเรื่องราวร้องทุกข์ปัญหาความเดือดร้อนจากประชาชนในหลากหลายช่องทางเช่น Call Center เว็บไซต์กรมที่ดิน ช่องทางโซเชียลมีเดียของกรมที่ดิน สารานุกรมความรู้เรื่องที่ดินสำหรับประชาชน เข้าใจง่าย คลายข้อสงสัย แก้ไขปัญหาที่ดิน